สงครามเหมือนสงครามเกิดขึ้นแล้วก็เกิดให้มีการยิงทำลายเผาพันบ้านชงเฮือนซ้านลังคาสามลอยก็ลังคาถือว่าใหม่เมื่อคือทั้งหมดเนี่ยระเบิดหมดเลยเหลือแต่โบดเหลือแต่โบดเพราะมีพระองค์แสนอยู่หันต้องเป็นเนี่ยนะขิมปืนใหญ่เข้ามาถือว่าปืนใหญ่มีปืนใหญ่ยิงลูกปืนใหญ่แม่ลูกห้ารอยปอนด์นี่นะ ยิงเข้าไปในบอดเลยเ้าหรัาปัจจุบันเข้ากับสมารถเห็นได้ว่ามันยิงเข้าวงได้มันแต่บอระเบิดแต่บอระเบิดอมไม่เหมือนวัดอื่นไช่พอเหมือนเลยเป็นหูปตะแลวรูปตะแลวเดี๋ยวก่อนนะรูป,ปตะแลวคืออะไรคผมไม่เข้าใจ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดตะแล้วนะครับบ้านตะแล้วที่เมืองจำพรครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเส้นเส้นทางเดียวกันนะเมื่อกี้เรามาจากน้องป่าฝาที่เราไปชมที่มองป่าฝามาใช่ไหมขับมาอีกเพียงแค่2-3กิโลเข้ามาถึงประมาณ5นาทีสินาทีผมก็มาเจอสถานที่นี้นะถ้าเกิดไม่ได้ทางด้าน,ผานแผนกแถลงข่าวนะันธรรมและการท่องเที่ยวของ,ของแขวงสวนเขตเนี่ยบอกมาบอกู้เลยนะพอถึงตรงนั้น กลับเลยแต่จริงๆแล้วเส้นทางนี้ยังมีอีกเยอะเลยในเมื่อเราจะมาที่เมืองจำพรแล้วเนี่ยเราเข้ามายังมีอีกหลายๆที่เลยแล้ววันนี้ผมเจอลองในบ้านสบายดีสบายดีสวัสดีครับคือเข้ามาถึงแล้วผมแบบว่าผมแปลกนะเห็นวัดเนี่ยผุพังเกือบพังทลายวัดล้างเลยแต่มาเห็นเอกลักษณ์ของวัดเนี่ยเหมือนประมาณว่าผสมสานร,ระหว่างลาวกับ ฝรั่งมั้ง้ม่แน dungeon, ใ่ใจเลยอยากจะมารู้เลยครับท่านสบายดีเด้อพระเจ้าสื่อไซยาลัตซอวงวิเศษเป็นห้องในบ้านผมเรียกสั้นๆว่าพี่ไซยาลัตต้องก็ได้บ้านตอนแล้วเนี่ยเป็นชนเผ่าพูไทยเด้อเพราะว่าในย่ายลงมาจากบรรพบุรุษเฮาหย่ายลงมาจากเมืองวังอังคำ เมืองว่างทำอยู่ที่ไหนฮะวิละนั่งวิละวิละทานนังลาวแหละอ๋อโดยเมืองว่างทำในสมัยปีพันเจ็ดร้อยกว่าโดยมาปัจจุบันนี่ก็บสามร้อยกว่าปีเนาะโอ๋หลายมาแล้วเพิ่นได้เห็นแถวนี้แหละเป็นทงเพียงหาบดีอืมมีบ่อทานาเกลืออืมมีหญ้ามุ้งลังคามีหวยหองอืมเหมาะสมกับการตั้งบ้านทางบุถ่าแล้วก็มีน้องสะก๊อกเป็นน้องหินอ่าเป็นน้องอันหนึ่งที่ว่ามีความเลือกในสมัยก่อนมีเลือกแล้วก็มีหินจรลเข เป็นหูปตาเหลมรูปตาเหลวเดี๋ยวก่อนนะรูปตาเหลวคืออะไรครับผมไม่เข้าใจหูปตาเหลวก็คือไม้คำว,ว่าตาเหลวเป็นสัญ,ญลักษณ์อันหนึ่งที่ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อ่าที่ว่าบรรพบุรุษได้จะลึกไว ตาแล้วนะครับเมื่อกี้พี่เขาบอกนะฮะเป็นรักษาของการขัดกันของไม้นะโดยดีบอได้ใช้เชือกเลยใช้ภูมิปัญญาท้องผิ่นที่ขาเจ้าเอาไม้มาขัดกันเพื่อกลายเป็นเครื่องมือเครื่องไม้เรียกว่าตาแล้วแล้วหมู่บ้านที่นี่เขาเลยใช้วิธีการอย่างนี้นะครับแล้วก็ยกมาเลยเรียกว่าบ้านตาแล้วแล้ววัดแห่งนี้คือวัดตาแล้วครับแต่คาว่าตาแล้วนี่เพิ่นได้เอาสื่อในหินก้อนนั้นมาเป็นสื่อบ้านโดยแล้วก็เอามาเป็นสื่อวัด แล้วก็ตกมาในสมัยปีพันเก้าร้อยสิบแปดพันเก้าร้อยสิบแปดก่อนหันไปกันน้อยๆนึงม,มีพระภิกฑษ์พงองนึงชื่อว่าพระครูเจียงมาบันิวงเพิ่นจะได้น้ำผาซ่าเพราะว่าเพิเ่นเป็นหนักเยนฮู้ที่ว่าจบมาจากฝรั่งก็แม่งจบมาจากประเทศกัมพูชาเลยเฮาจบมาจากพม่าหลายประเทศเพิ่นเชี่ยวชาญทางด้านปั้นหรือว่าเห็ดอะไรฮู้รงสร้างองการปั้นรอแล้วเพิ่นก็ได้พาออกต้นญาติโยม สร้างาสร้างสร้างวัดแห่งนี้เห็ดเห็ดด้วยปูนปทาไทยปูนปทาไทยเพ็ดด้วยป,ปทายยงไยป,ปูนปูนปทาไทยปูนปทาไทยเห็ดนี่เพิ่นจะเอาหนันงสัง์เน่าน้ำยางโบงหมักขาม<อ>าน้ำมันย่างสมัยก่อนเรามีเะเมน มไม่ปูนก็เลยต้องใช้หนังสัตว์เน่าใช้มะขามใช้ทุกอย่างยางไม้เข้ามาผสมกันให้มันเหนียวให้มันเหนียวจากนั้นทํมันเป็นแบบกาวเลยมันจะได้เอาไส้ที่ว่าห่วยใส่ของกับว่าได้ได้ชาเลียต้องเอาไส้ห่วยที่ว่ามีขีดเป็นเม็ดเป็นเม็ดก็เคอะหน่อยหยาบหน่อยนะมันแม่แล้วก็มาผสมกับันกาวหันแล้วก็ใส่ก่อสามนี้ส่วนอิ่มันเผาเอง ยุดเผาของเพิ่นก็นมีหลารจุดพูดเลยอยู่ทั้งบ้านสลีกะลางไกล้อน,นี้ไปประมาณ4-5กิโลใส่หามมาแบกหาบมาเนาะอันนี้ <ไอ S 2> ตามคําบอกเราของเถาแก่และวัดแห่งนี้เนาะเลยถืกสร้างขพ้่นมาได้กําหนดเพิ่นคือมาในปี1 8 1 6อือสหกอ่าถือว่ามาฮอดปัจจุบันนี้ก็ช0อยรยกว่าปีสองกว่าปีแล้วและตกมาในปี1พ0 0 เก่าร้อยสิบแปดนี่เป็นระยะที่หุงเครื่องที่สุดสถานที่วัดแห่งนี้โดยเนทานมหางอนดำลงบุญผนได้เทศนาไว้ว่าวัดแห่งนี้จะเลื่อนกุมูในแควงสวรรคเขตในยุคนั้นในยุคนั้นเอย้อนแบบมีกัมแพงอ้อมแล้ววัดอื่นในถกแควงนี่บ่มีกัมแพงอันนี้กัมแพงปั้นวัดแม่กัมแพงปั้นแล้วก็มีกุฏิห่างชกชั้นแล้วก็มีซิมกุฏิกุฏิห่างอยู่ทั้งนั้นแล้วก็ มีโบสถ์นาะที่ว่าเป็นเจริญล่ห์เพื่อนมีครูบาอาจารย์มามีโรงเวียนทรงอีกไหมอ้นในสมัยนั้นสองร้อยกว่าปีนี้แบบว่าไม่ใช่ธรรมดานเดสมีเวียนสทรงหลังจากหันเป็นวัดที่ว่าโด่งดังเนาะมีสอเสียงแล้วก็เป็นวัดใหญ่เนาะแล้วโตมาฮอดปีพันเก้าร้อยหกสิบเก้าได้มีทรงรามสงครามเกิดขึ้นแล้วก็เกิดให้มีการ ยิงทำลายเผาพานบานชองเฮือนซานลังคาสามร้อยก็ลังคาถือว่าใหม่เมดยังนเหลือเพียงสิบสองลังคาเฮือนโอ้าใหม่เมโดยปราชะชนถือว่าอุปยพถือว่าอยู่ด้ความลำบากอุปยพไปอยู่ต้มทงไห่ทงนาเป็นระยะที่ว่าเขาก็ลังซุกเขาทงนาปราตะชนก็ออกไปอยู่ทงนาไปเกี่ยวเข่ากันยังกันอยู่บนแนมขามาเห็นแต่ไฟไหม้บ้านอ๋อไม่มีคนอยู่เลยไฟไหม้บ้านแมนก็คือพักกันนี้ลงไปเลยแมน ให้เช <desserts S 2> ื่อกำบได้ยิงกระบวนกายิงยิ่งโดยยนต์เนาะมียนต์เตสแปดยนต์บินมันยนต์แล้วสิ่งที่เห็นนี่ผมดาวนี่โดนยนต์ทิ้งระเบิดแม่ยนต์ยนต์เตสแปดทิ้งระเบิดหลักการยนต์เอฟลอยห่ายังมาทิ้งระเบิดใส่นี่มีคุ้มบ่มคุ้มบิ่งยังจะน่าสิพาเลาะเบิ่งอ๋อเป็นคุ้มแล้วการทุบไปน้ำกระมีถือว่าทัวแต่แล้วเฮานี่คุ้มบ่มนี่นับได้เกือบร้อยกูแหละเนาะแล้วก็เฮ็ดให้วัดเช่านี้ที่เคยใช้สดหมดน้ำล้วก็เกิด ไพใ,ใหม่กตีห่างกับใหม่เนาะเป็นซิมนี่ก็ถือทำลายระเบิดใหม่หแต่ความศักดิ์อันนึงเนาะที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าหอแจกนีบบบ่บ่บ่ไหมบ่นจำบ่ไหมแต่ถือปืนยิงเข้าไปเนาะโดนปืนยิงเข้าไปโดนปืนยิงเข้าไปคือกันแต่ว่าบ่สามารถระเบิดระเบิดและเหต<ม>ุหมายถึงว่าลูกระเบิดที่มาจากยนเนี่ยแหละแค่ยนเนี่ยทิ้งเข้ามา ถือว่าพื้นใหญ่ไม่พื้นใหญ่ยิ่งลูกพื้นใหญ่แม่ลูกหารอยปอนด์นี่นะยิ่งเข้าไปในบสเลยเท้ารับปัจจุบันเท่ากับสมารถเห็นได้ว่ามันยิ่งขวางตงได้มันฟ้าที่ว่าผนได้ก่อขึ้นมาเป็นหูเลยแต่บอระเบิดแต่บอระเบิดนั่นก็คือความเสื่อของคือทั้งหมดในระเบิดหมดเลยเหลือแต่โบดเหลือแต่โบดเพราะมีพระองค์แซนอยู่หันก็ความเสื่อครับว่าตอนนี้เข้าไปดูได้ไหมเขาได้จะได้พาไปชมเนาะ นี่แบบสถาปัตยกรรมนี่คล้ายๆของฝรั่งเลยนะช่วงช่วงฝรั่งเข้ามาใช่ไหมแต่หลังคาผมเห็นเหมือนวัดวัดเสียงทองเลยใช่เนาะนะเหมือนวัดเสียงทองเหมือนวัดทางลุงขบานส่งส่งเนี่ยเลียก็ย้อนย้อนย้อนเอกลักษณ์ทางสถาปัตย์ปัตยกรรมนี่เพิ่นอนุรักษ์ไว้ศิลปะอ่าผ้าผ้าผนังตัวนีว้ถือว่าเพิ่นว่ามันมีความเก่าแก่หน่อย บรรดาองค์การชาคนเปินมาสำรวจนะเปินว่าให้รักษาไว้ให้รักษาไว้นเลยเพื่อนนึ่งขิมถูกเพื่อนใหญ่เข้ามาอ่ามันที่นี่เป็นว่างๆให้บอกเลยใหญ่เลยเพราะว่ามาอยู่แปะโดยสาบใหม่รวมทั้งเสาพร้อมเสากระขาดเนี่ยมัข้างในนี่ศิลปะการเพ้นท์การวาดนี่ยังคงเดิมเลย ดังเดิมเลยแต่ก่อสานอยู่ด้ผมเอามาภาพใหม่ๆนะอือเอาจริงๆเมื่อกี้อย่างที่พี่พูดไว้เลยว่าศิลปะผสมประสานกันระหว่างลาวกับฝรั่งสีที่ใช้นะข้างในก็เหมือนเลยแล้วผมก็นึกภาพขึ้นมาได้เลยว่าสมัยก่อนที่นี่เนี่ยจเจริญรุ่งเรืองยังไงแล้วสีสันเยอะแยะยังไงแล้วจเจริญที่สุดในสว่วนตเขตยัยงไงพอดูจากข้างในแล้วเนี่ยเป็น เป็นวิธีการของการร่วมสมัยอ่ะผสมกันเพราะว่าในฮูกันบางเธอมันจะมีสหานฝรั่งนี่ไงเออี่ทหานฝรั่งเพราะว่ายุฮันกับทถานฝรั่งเพราะว่าฝรั่งคนเคยมาคนไยท์รึเปล่คนมาเบิ่งคนก็โอ้มีทหานฝรั่งจะได้่าใช่ไหมไม่เหมือนวัดอื่นใม่เหมือนเลยม่มีบ่มีคือในสวรรค์บ่มีเลยผมก็เชื่อว่าที่อื่นก็บ่มีได้ วัดอื่นๆในทางด้านนี้ทางด้านศิลปะในโบมี่ฟังออนลน์อยู่ฮันแล้วบัณฑจะอธิบายเราได้บอลปืนใหญ่เป็นยิงขึ้นมาไหมมั้งตัวไหนอ่าคือภาพมันหลุดไปนะมันมันเป็นเนกออิดขึ้นมาใหม่อ๋อลูกใหญ่มากเลยลูกใหญ่ตรงที่อิดที่ฉาบนะที่อิใหม่นะนี่คือระเบิดนี่คือว่าขลุมาพี่เลยนะยิงเข้ามานี่เลยตุ๊บนี่ทุบนี่แต่บอลระเบิดแต่พอแตแม่เัาบอกเคยบอกไว้ นี่เลยเป็นพระเป็นพระคู่พิธีน้ำพระสาขอพรกอนยังเขาบริมพิธีธนกยชาศิละปะที่แต้มลงไปในฝาผานังน,นี่ดูแปลกบ้างๆเลยครับสัตว์ในวันคดีนี้ยังไม่เคยเห็นเลยนะมีแหดมีซร้างใช่ซึ่งในวันคดีเราจะเห็นเป็นกินรีเป็นพญานาคเป็น,าน,าปนสิงห์แต่ว่านี้บอกเคยเห็นเลยว่าเป็นนกแล้วก็เป็นเหมือนกกระเรียนนกกระเว้ นกกระวี่น่อยนกหัดเสดลิงหัดเสดลิงแล้วนี่คือพระองค์แสน์พระมารดาผมได้ผมมีความศักดิ์สิทธิ์ถือว่าหักษาบริเวณแห่งนี้ไว้ให้ลูกใหล้ลานได้เห็นปัจตะกี้บัน้นฝันบอ่อนั่นเนี่ยถือว่าสีบุหรือให้ลูกหลานได้มากราบมาไหว้เนาะนี่ก็ถือว่าความศักดิ์สิทธิ์ ว่าเท้าบ้านในเสื้อแล้วก็สิ่งที่เห็นอยู่นหาฮะนั่นคือสัตว์ในวรรณคดีนะครับนั่นคือนกหัสดีลิงครับด้วยความเชื่อกันแล้วเนี่ยร่างกายเป็นสิ่งที่มีชีวิตเป็นลักษณะของคล้ายนกแล้วก็มีหัวคล้ายช้างนะครับในวรรณคดีที่มีความเชื่อกันว่านกชนิดนี้จะนําพาวิญญาณของผู้ตายผู้เสียชีวิตเนี่ยขึ้นสู่สวงสวรรค์ครับแล้วก็ทางด้านเบื้องซ้ายนั่นก็จะเป็นนางกินนีนางกินนีเนี่ย ผู้หญิงนะครับมีร่างกายเนี่ยเหมือนคล้ายๆกับนกซึ่งมีปีกและมีหางคล้ายๆกับโงนนางกินเนีเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดมีความน่ารักที่สุดแล้วก็มีผู้ที่มาหลงไหลแล้วก็มีความสามารถในการฟ้อนลำและอีกอันหนึ่งสัตว์ในวันคดีก็คือนกกาลาเวกครับมีความสามารถในคือเสียงที่อ่อนหวานแล้วเขาบอกไว้ว่าเป็นเสียงคล้ายๆกับพระพุทธเจ้าซึ่งมีคุณลักษณะประกอบกันด้วยกันคือ8ดเสียงเสียงที่โดดเด่นเสียงชัดเจน เสียงหวานเสียงสะท้อนเสียงก้องเสียงแหบเสียงดังสนัน่นแต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นการผสมผสานศิลปรกรรมจากฝรั่งและก็ลาวที่ผสมกันซึ่งการใช้สีการเส้นเขียนเนี่ยเกิดจากคูบาที่เป็นคนสร้างวัดแล้วก็นำเอาศิลปะฝร,รั่งฝรั่งเศสนั่นเองผสมกับของลาวออกมาเป็นรูปทรงวัดแห่งนี้ครับที่วัดตะแล้ว บ้านตะแล้วเมืองจำพรแขวงสวนรเขตก็เลยหลังจากคันมาเนาะก็ะเลยเผ็ดให้สงครามเขานี่กลายเป็นวัดห้างในระยะหลังสงครามมานี้ก็มีครูบามาจากไร่ทองทินก็เคยมาอยู่แต่ก็มาอยู่เดือนช่องเดือนแล้วก็ววววจากไปทางบ้านเ่ากักบมันคือว่ามันภูมฝนที่ว่านั่นบอกกับประนเข้าใจเนาะแต่ว่าบุเคยปัจจุบันนี้ก็ครูบากขายังบ่ได้ กันย้อนกันยังก็อยากจะก็อยากได้เนาะอยากได้เื่อว่าไค้มีผู้ภาั่งภาษาแขกข้างใกล้ทั้งอื่นพนมาพนก็คือสถานที่วัเพิพนก็ต้องได้มาก็ต้องมีครูบาแมนบอกให้ไายพอนหายยังเนาะ